น้อมกราบนมัสการท่านพ่อครู ท่านสมณะ ท่านสิกขามาทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ กราบคารวะครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูงค่ะ เจริญธรรมสำนึกดี พี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้ขอโอกาสส่งการบ้าน เรื่องเพิ่มฉันทะในการดื่มน้ำ ทุกข์ไม่อยากดื่มน้ำ สมุทัยสุขใจ ถ้าไม่ได้ดื่มน้ำ นิโรธ แม้ดื่มน้ำก็ไม่ทุกข์ มรรค เมื่อวานตั้งศีลการเพิ่มฉันทะในการดื่มน้ำ ไอ้กิเลสมันบอกโอ้โห ถึงกับเปลี่ยนหัวข้อตั้งศีลเลยเลยเนี่ย นั่นน่ะ แล้วเราก็เลยถามมันว่า เอ้า แล้วแกมีปัญหาอะไร อยากได้อะไร มันก็บอกว่า มันมีปัญหาสิ ไม่อยากดื่มน้ำ ไอ้ส่วนที่อยากได้น่ะเหรอ ก็อยากได้ที่จะไม่ดื่มน้ำไง เราก็เลยบอกว่า เอ้า ทำไมถึงไม่อยากดื่ม มันบอกว่า ดื่ม เวลาดื่มน้ำแล้วมันตึงๆกระเพาะ เราก็เลยบอกมันว่า เอ้า แกก็ลองหาวิธีสิ ดื่มยังไงไม่ให้มันตึง ไหนแกลองคิดแล้วลองบอกฉันหน่อยสิ มันก็เออเงียบไปพักหนึ่งแล้วมันก็บอกว่า เออ ก็เวลาดื่มน้ำก็ดื่ม ครั้งหนึ่งไม่ต้องเยอะ แต่ให้ดื่มบ่อยๆ เออ เราก็บอกว่า เนี่ย แกก็รู้วิธี แต่แกไม่ทำเนี่ย แสดงว่าแกขี้เกียจใช่ไหมเนี่ย แล้วแกรู้ใช่ไหมว่าน้ำมันมีประโยชน์ต่อร่างกายเนี่ย นะ ถ้าเกิดแกดื่มน้ำน้อยเนี่ย ท้องผูก เดี๋ยวน้องลิสีดวงก็มาเยี่ยมแกหรอก แล้วก็แกหนังก็จะเหี่ยว จะแก่เกินกว่าวัยนะ เห็นไหมว่ามันมีเสียกับเสีย เนาะ ระบบการ การเผาผลาญมันก็จะแย่ แล้วก็แกทำอย่างเงี้ย แกก็เป็นแรงเหนี่ยวนำให้คนอื่นทำตามแกนะเนี่ย มันก็บอกว่า เออ มันก็ไม่อยากให้คนอื่น เออ ทำตามมันไม่อยากเป็นแรงเหนี่ยวนำให้ใครทำตามหรอกนะ แล้วก็มันก็บอกว่า เออ เออ เดี๋ยวมันก็จะดื่มน้ำแล้วกัน แล้วมันก็ไปหยิบน้ำดื่ม โดยที่มันก็ไม่ ไม่ทุกข์ค่ะ ก็ขอโอกาสส่งสภาวธรรมเพียงแค่นี้ค่ะ ขอปัญญาจากท่านสมณะ จากครูและพี่น้องทุกท่านค่ะ สาธุค่ะ
อ้าวสาธุค่ะ เอ๊ะก็คุยกับพี่ขวัญหลายครั้งแล้วนะป้าแอนเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เด็กเหรอคะไม่ค่อยดื่มน้ำมันอาจจะเป็นร่างกายของป้าแอดก็ได้นะเพราะเอป้าแอดแข็งแรงจนอายุหกสิบกว่าเนี่ยมันอาจจะเป็นร่างกายที่มันโอเคกับการดื่มน้ำเท่านี้ก็ได้นะเพราะถ้ามันไม่ใช่มันป่วยไปนานแล้วอันนี้มันไม่ป่วยอ่ะนะคะอาจจะไม่จำเป็นต้องมาตั้งศีลดื่มน้ำก็ได้นะหรือว่ามีปัญหาไหม
ใช่ค่ะ ครู มันไม่ มันถามว่ามีปัญหาไหมคือถ้าดูร่างกายเนี่ย
อืม
มันไม่มี ยังไม่มีโรคอะไรที่มันบ่งชัดนะคะ คุณรู้
อืม
อย่างนี้นะคะ แต่บางครั้งอ่ะ
แต่
มันก็มีฝ่าเท้าร้อนบ้างในบางครั้ง แต่ไม่บ่อยค่ะ
อ๋อ แล้วปกติฉี่สีอะไรอ่ะสีเข้ม
ฉี่ ถ้า ถ้าเป็นบางครั้งอ่ะคุณรู้
สี ไง
ถ้าเกิดว่า
โดยส่วนรวม
โดยส่วนรวมก็กลางๆค่ะคุณลุ
หมายถึงว่า
สีสีสีบางครั้งนะคะถ้าดื่มน้ำวันหนึ่งสามแก้วขึ้นไปสมมุตินะคะสามแก้วอ่ะเออเอาสามแก้วอ่ะมันก็จะออกจางๆแต่ถ้าวันไหนเนี่ยไม่ได้ดื่มหรือว่าดื่มแก้วหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็ออกเข้มๆหน่อยค่ะคุณลุ
เออ อ๋อแล้วแล้วปกติแล้วแล้วเคยดื่มน้ำอุ่นไหม
เคยค่ะ
ถูกกันไหม
ก็ดีนะคะคุณลุ
หรือ ระหว่างปกติระหว่างดื่มน้ำอุ่นกับน้ำธรรมดาคิดว่าอันไหนถูกมากกว่ากัน
ปกติถ้าไม่น้ำอุ่น ก็น้ำที่ที่ที่หลักๆส่วนใหญ่เนาะก็จะน้ำแช่เย็น
โอ้ <laughs> กิฟถามผิดเหรอเนี่ยไม่มีช้อยเลยนะ
อย่างนี้ ค่ะมันก็มีเคยดื่มนะคะคุณลุน้ำปกติอ่ะแต่ถ้าเทียบปกติกับแช่เย็นนะคะ
อ่า
ดื่มแช่เย็นมันจะสดชื่นกว่า
ดื่มแช่เย็น ต้องการ ร่างกายต้องการกินแช่เย็นแสดงว่ามันมีความร้อนมันถึงอยากจะต้องเอาเย็นๆใส่เอ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมถามอย่างนี้
อ่ะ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 
ไอเอ่อ ปัสสาวะเยอะไหมเหงื่อออกเยอะไหมอ่าถ้าปัสสาวะน้อย
ปัสสาวะพอดีพอดีค่ะ
ถ้าปัสสาวะน้อยมันก็คือเสียน้ำออกไปน้อยเหงื่อถ้าเหงื่อทั้งวันไม่ออกเลยมันก็ยังเก็บน้ำอยู่ในตัว
เกือบ
มันก็เลยทำให้สูญเสียน้ำในตัวไม่มาก
เกือบแก้วหนึ่งค่ะ เกือบแก้วหนึ่งค่ะ
ปัจจัยนี้ก็จะน่าจะมีส่วนด้วยนะ
เกือบแก้วหนึ่งค่ะเวลาปัสสาวะทีหนึ่งอะค่ะ
วันหนึ่งเนี่ยปัสสาวะลองลองดูซิว่าวันหนึ่งปัสสาวะออกมา กี่ซีซี เนาะ
สามประมาณสามสี่ครั้งค่ะ
สามสี่ครั้งครั้งละแก้วก็ประมาณ เจ็ดร้อยซีซี แล้วเหงื่อเหงื่อวันวันออกเยอะไหมครับ
คือถ้าไม่ทำงานก็ไม่ค่อยออกแต่ถ้าออกค่ายออกอะไรอย่างเงี้ยเวลาได้จับทำอะไรสักหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเหงื่อจะปืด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 มาเลยค่ะ เหงื่อเยอะ
อ๋อก็เราอย่างนี้ละกันถ้าวันไหนเราเราเสียเหงื่อเยอะเราปัสสาวะเยอะก็ดื่มน้ำเยอะหน่อยนะฮะ ถ้ารู้ว่าเราเสียน้ำไปเยอะเราก็เติมน้ำให้เยอะหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่าขอบคุณค่ะ เนี่ยคิดว่ามันอาจจะเป็นที่ร่างกายป้าแอดก็ได้นะคะ อาจจะไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาตั้งศีลดื่มน้ำหรอก
คุณลูก ค่ะคุณลูกคะแต่ในระบบในเรื่องระบบขับถ่ายเนี่ยมันจะถ่ายได้น้อย
อืม
ใช่ไหมคะคือถ้าถ้าเกิดเนี่ยป้าแอดสังเกตมันถ่ายได้น้อยมันจะต้องใช้วิธีการ ดีท็อกอย่างเงี้ย นั่นนะคะก็เลยป้าแอดจะลองดูว่าเอออยากจะให้มันถ่ายถ่ายได้เหมือนปกติแบบเพื่อนๆก่อน อย่างเงี้ย
อ๋อ ก็เลยอ่าอ่าถ้าเผื่อว่าเผื่อว่าน้ำเผื่อว่าน้ำช่วยได้เพิ่มใช่ไหม
ก็เลยลองดูว่าเออลอง ลองเป็นดื่มน้ำเยอะๆขึ้นค่ะ
อ่าอ่าอ่าจะลองก็ไม่ผิดนะคะเอาลองดูดูซิแล้วเมื่อวานไปทำแล้วเป็นไงดื่มเยอะขึ้นไหม
โอ เคมันก็ยอมค่ะมันก็ดื่มจากที่ก็ก็กะนะคะคุณรู้ได้สักประมาณไอ้เจถ้าเทียบอะนะคะ เออประมาณสี่สี่แก้วอะสี่แก้วน้ำอะค่ะคุณรู้
ปกตินี่ดื่มเท่าไหร่สองสามเหรอ
ปกติไม่ถึงไม่ถึง บางวันเนี่ยแก้วหนึ่งบางวันก็ไม่ถึงบางวันก็ไม่กี่จึกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเช่นว่าถ้าเกิดว่าดื่มคุณลูกค้าอย่างเช่นเวลาเราดื่มอย่างเช่นเวลาทานอาหารเนี่ยเราดื่มน้ำสน้ำสมุนไพรในตัวเนี่ยอย่างเงี้ยพอดื่มน้ำแล้ว
ทั้งวันนะนะ
ทานข้าวเสร็จแล้วอะไรแล้วมันก็ไม่เรียกแล้วน้ำอ่ะมันก็เฉยๆไปเลยอ่ะ คุณรู้
ก็ก็ได้สมุนไพรในตัวก็ได้หรือว่ากินน้ำซุปน้ำแกง
ค่ะถ้าน้ำซุปน้ำแกงก็กินได้บ้างแต่ทีนี้ถ้าในหลักการกินการดื่มน้ำเนี่ยเราต้องดื่มที่มันเป็นน้ำจริงๆใช่ไหมคะคุณลูกไอ้น้ำซุปน้ำอะไรอย่างนี้เขานับด้วยไหมคะ
เอ้ยนับหมดแหละ นะ
อ๋อเหรอ
ไปเอามาตรฐานโลกโลกใช้ไม่ได้หรอกนะคะมาตรฐานโลกโลกก็ หกแก้วแปดแก้วกี่ลิตรกี่ลิตรก็ว่าไปนะคะมาตรฐานสากลเขา เอ่อทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะมาตรฐานเราป้าแอดมันอาจจะเข้ากับร่างกายป้าแอดก็ได้ถ้ามันไม่เข้ากันเนี่ยป้าแอดไม่มีอายุขนาดนี้หรอก หกสิบกว่าปีแล้วดื่มอย่างนี้มาตั้งแต่เล็กจนโตแล้ว แสดงว่ามันคงเป็นร่างกายที่ต้องการเท่านี้เพราะถ้ามันผิดเพราะถ้าร่างกายมันขาดน้ำป้าแอดป่วยนานแล้วแล้วป้าแอดก็สบายดี
แต่มันขยันอาบน้ำนะคะคุณลูก
นะ
มันขยันอาบน้ำแต่มันไม่ไม่ดื่มน้ำ
มันมันมีอะไรกับเดี๋ยวต้องเวลาดื่มน้ำนี่มันมันยังไงมันไม่อยากกินเพราะอะไรนะ
มันตึง มันมันพอดื่มน้ำเนี่ยคุณรู้พอเอื้อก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 อย่างเงี้ยมันก็จะตึงเหมือนกับกระเพาะถ่วงอ่ะคุณรู้เคยเป็นไหมคะ กระเพาะตึง
ก็ก็อย่าไปอย่าไปเอื้อกดิเปลี่ยนเปลี่ยนเอื้อกเปลี่ยนเอื้อกเป็น คำสองคำ
ใช่มันค่ะ เมื่อเช้าก็คุยกันกับน้อง
คำสองคำ
น้องคองอยู่ค่ะว่าลองเปลี่ยนใช้เป็นวิธีการจิบ
อืม อ่าให้งั้นก็ตั้งศีลจีบทั้งนั้นอ่ะ
จิบใช่ไหมคะ
เออตั้งศีลคำสองคำทั้งวัน
อ๋อโอเคได้ค่ะ
เออลองดูเพราะว่าถ้า กิ๊บก็ไม่รู้หรอกนะบางทีเนี่ยโลกนี้เราไม่ได้เป็นไงเรา น้ำเราเช้ามาแล้วก็แก้วนึง ก่อนนอนแล้วก็แก้วกลางวันแล้วก็ทั้งวันไงก็เลยต้องเรียนกับป้าแอดนี่แหละนะคะ เช้าเช้ามา เช้ามาดื่มไหมอ่ะ
เช้ามาดื่มค่ะเดี๋ยวนี้ตื่นมาก็นะลุกมาก็จะดื่มก่อนนอนก็ดื่ม
ก็สองแก้วแล้วนะ
ไม่ค่ะมันดื่มไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงแก้วไงมันดื่มแค่อึกสองอึกไงฮะ
อ่า อ๋อเออเรียกจีบอย่าเรียกดื่มเลยถ้างั้น คำสองคำเอาก็ได้เอาคำสองคำทั้งวันดูดิ
ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะได้ค่ะ คำสองคำทั้งวันค่ะ
เออใช่นี่ตั้งศีลคำสองคำทั้งวันดูสิ พอกิ๊บก็ไม่รู้ว่าระบบร่างกายก็บอกว่าดื่มอึกอึกแล้วมัน ท้องมันป่วนป่วนท้องมันอะไรของป้าแอนนะเอาลองลองเอานี้ไปทำ
มันตึง ค่ะได้ค่ะคุณลูก
อ่า แล้วเรียนไปกับป้าแอนนี่แหละ อ้าวใครจะคุยหรือส่งกำลังใจเชิญค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะคุณลูก
ค่ะส่งกำลังใจให้ป้าแอดค่ะปุ้ยก็ เอ่ออะไรนะคะพยายามหาน้ำนะคะไว้ใกล้ๆตัวเองเวลาที่ที่รู้สึกว่า เราจะขาดน้ำแบบเนี้ยนะคะก็เอาเอามาจิบนะคะ พยายามกินให้หมดหนึ่งกระบอกนะคะครู ก็ฝึกตามป้าแอดอยู่เหมือนกันค่ะเหมือนจะกินน้ำน้อยค่ะแต่พยายามอยู่ค่ะสู้ไปด้วยกันค่ะป้าแอด
ค่ะ สู้ไปด้วยกันค่ะ ขอบคุณค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้ป้าแอดค่ะ
ขอ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สู้ๆค่ะ
ขอโอกาสแชร์ประสบการณ์ค่ะ <coughs> ตัวเองนะคะ คือตอนเช้าตื่นขึ้นมานะคะ <coughs> จะจะดื่มน้ำประมาณหนึ่งถึงสองแก้วนะคะ หรือสามแก้วนะคะ ตอนเช้าภายในสองชั่วโมง แต่ค่อยๆทานแล้วค่อยๆดื่มทีละนิดละนิดนะคะ แล้วก็หลังจากเที่ยงนะคะ ก็จะดื่มนิดหน่อยนะคะ ไปถึงเย็นนะคะ พอถึงห้าหกโมงเย็นก็จะดื่มน้อยลงหรือไม่ดื่มเลยนะคะ สาธุค่ะ ขอเอ่อคุณแอสเอ่อปฏิบัติต่อไปนะคะ พยายามต่อไปค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสาธุค่ะ
เป็นกำลังใจ
พี่นางน้อย ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะปฏิบัตินะคะ
ค่ะ น้อมกราบนมัสการท่านสมณะค่ะ
คงเป็นรายแรกในโลกมั้งที่ตั้งศีลดื่มน้ำเนี่ยเนาะ
ท่านเจ้าคะสิ่งใดไม่เคยมีก็มีมาค่ะ
มัน สงสัยจะใกล้เป็นพระอรหันต์แล้วศีลอื่นไม่มีให้ทำแล้วมาทำศีลดื่มน้ำเนี่ยเนาะใช่เปล่าแอด โอ้ยใกล้บรรลุธรรมเป็นอรหันต์หรือยังเนี่ยฮะ
ยังยังยังค่ะ
โอ้ ย แค่เรื่องดื่มน้ำ
โสดาบันก็ยังไม่ โสดาบันก็ยังไม่รู้จะรอดหรือเปล่าค่ะ
เรื่องดื่มน้ำมันคงไม่จำเป็นต้องมาตั้งเป็นสงฆ์เป็นศีลหรอกมั้งเนาะเออแต่ตั้งก็ได้ไม่ห้ามหรอกไม่สงวนลิขสิทธิ์ <laughs> ทีนี้จะมาถามเลยว่า น้ำที่จากน้ำที่จากการรับประทานอาหารเช่นกับเช่นแกงผลไม้ผลไม้นี่วันหนึ่งประมาณเท่าไหร่เยอะไหม พวกกับแกงขนมไม่เยอะ
ไม่เยอะค่ะ ไม่เยอะค่ะ
เพราะอย่าลืมว่าอย่าลืมว่าในอาหารก็มีน้ำนะ ในผลไม้ก็มีน้ำ บางทีมันได้จากพวกนั้นมากน้ำดื่มมันจึงไม่จำเป็นมากไง เออนี่คือเหตุผลหนึ่ง เออแต่ถ้ามันไม่มากก็ถือว่าตัดไป
ค่ะ ค่ะ
เออ
ท่านคะ
ฮะ
เวลายกยกตัวอย่างเวลาทานก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ย
เออ
น้อยค่ะแอดจะทานแต่เส้นน้อยครั้งที่แอดจะ จะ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 ทานน้ำน้ำมันจนหมดอ่ะน้อยครั้งมากเลย
โอ้
ขนมหวานก็เหมือนกันค่ะ
ย
อย่างเช่นกล้วยบวชชีหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอดก็จะทานแต่เนื้อ
โอ้ สงสัยป้าแอดเคยเกิด
น้ำมันแอดก็ไม่ทาน
เคยเกิดในประเทศทะเลทรายมามากที่มันประหยัดน้ำไม่ได้ดื่มน้ำเยอะก็เลยเออเป็นอานิสงส์มั้งอันนี้ก็ว่าไปตามภาษาแล้วเนาะจริงเท็จเราไม่รู้หรอกรู้แต่ว่า ก็อย่าไปกังวลมากเหมือนครูว่านั่นแหละ ถ้าเราทำขนาดนี้ชีวิตอยู่ได้ไม่มีปัญหาอะไรก็ถือว่ามันพอดีกับเรา ไม่ควรเอามาตรฐานโลกหรือมาตรฐานของคนอื่นที่เขา ทำมานะเช่นต้องเท่านั้นเท่านี้ต่อวันนะมาเป็นเครื่องกดดันใจเราเอาตัวเราเป็นหลักเช่น ปัสสาวะมันสีเข้มมากไหมกลิ่นฉุนไหม ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็นั่นคือขาดน้ำ
ไม่
ร่างกายร้อนขับถ่ายยากนั่นคืออาการขาดน้ำ ท้องผูกบ่อย แต่ถ้าอย่างอื่นดำเนินไปปกติ มันก็ไม่ได้ขาดน้ำอะไร แต่กรณีที่บอกว่าอุจจาระน้อยนี่อาจจะเจอเกิดจากรับประทานอาหารกากน้อย หรือรับประทานปริมาณน้อยด้วย มันก็จะกากน้อยเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่มีใครกินน้อยหรอกขี้เยอะหรอก นะ เออเขาถึงมีคำศัพท์ว่ากินมากขี้มากกินน้อยขี้น้อยไง เพราะฉะนั้นไปแอดวิสัยก็กินข้าวไม่มากใช่ไหมเหมือนแมวดมหรือเปล่า แล้วจะให้อุจจาระเยอะได้ยังไง มันก็มีผลต่อการขับถ่าย ถ้าอย่างนั้นก็ต้องเพิ่มพวกกากให้มากขึ้นเท่านั้นเองนะ พวกช่วยขับถ่ายให้มากขึ้น จริง ถ้ากินน้อย อุจจาระมันก็จะน้อย การขับเคลื่อนลำไส้ก็จะน้อยลง อาจจะถ่ายลำบาก ยิ่งถ้าน้ำไม่พอก็ท้องผูกเข้าไปอีก ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบร่วมกันนะนะ สรีระคนเรามันสร้างมาแบบนั้น ก็สังเกตเอา ดูดูเอาว่า ผลจริงๆมันเป็นยังไงนะ ถ้าหากว่าเราคิดว่าเราดื่มแค่นี้ก็พอแล้ว โอเค ทีนี้จริง ถ้า ถ้ากระเพาะของเรามันเล็ก แล้วดื่มอื้ออื้อลงไปนี่ มันก็จะจุกจะแน่น ไม่สบายท้องแน่นอน มาก็เคยมีภาวะนี้ แต่มันฝึกได้ สมมติว่าเราดื่มทีละแก้วใช่ไหม แล้วมันจุก เราก็ลดลง แล้วดูว่าปริมาณไหนที่มันไม่จุก ที่เหลือเราก็ดื่มอีกรอบนึง เท่านั้นเองนะ แล้วค่อยๆเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น สุดท้ายมันก็จะได้ปริมาณมากขึ้นเอง โดยที่ท้องไม่มีปัญหา มันอยู่ที่การฝึกขยายกระเพาะ เพราะกระเพาะขยายได้หลายเท่านะ หลายเท่าตัวเลย เหมือนมดลูกนั่นแหละ มดลูกก็ขยายหลายเท่าตัว กระเพาะก็ขยายหลายเท่าตัว ของภาวะปกติของมัน ปกติมันเท่ากำปั้นเนาะ มันอาจจะขยายเท่าอะไรล่ะ สามกำปั้นรวมกันก็ได้ แล้วแต่อยู่ที่การฝึก แต่ถ้าอยู่ๆไม่ฝึกไปข่มขืนข่มใจมันเลยนี่ มันก็มีปฏิกิริยาโต้ต้านแน่นอนนะ เช่นสำรอกอาเจียนอะไรก็แล้วแต่ หรือสะอึกพวกนี้แหละ มันก็เกิดขึ้นได้ปฏิกิริยาร่างกายนะ เพราะฉะนั้น
อืมค่ะ
เรื่องนี้ก็อยู่ที่เราจะสังเกตร่างกายตัวเอง ตามคติที่ว่าเราคือหมอที่ดีที่สุด นะ คนอื่นก็เป็นเพียงมีความเห็นคำแนะนำตามประสบการณ์ แต่ชีวิตจริงเราต้องดูแลความจริงของเราว่าดื่มขนาดไหนพอดี ดูปัสสาวะ ดูอุจจาระ ดูประกอบอื่นด้วย อย่างเงี้ย มันก็ทำให้เราได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ส่วนจะตั้งเป็นศีลไม่ตั้งเป็นศีลก็แล้วแต่สะดวกนะ คงไม่มีใครว่าอะไรหรอก มันสิทธิของเราเอง เอาสาธุ
ค่ะกลับขอบพระคุณค่ะป้าแอก็ตั้งเอ่อตั้งอยากจะตั้งศีลลองว่าลองดูสักสักระยะหนึ่งดูซิว่า ดูซิว่าเออถ้าเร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 าดื่มมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยร่างกายเราจะแบบว่ายังไงไอ้เกี่ยวกับเรื่องถ่ายน้อยหรืออะไรอะไรอย่างเงี้ย นั่นนะคะดูซิว่ามันจะโฟลว์ไหมเพราะว่าเขาจะมีแบบ อะไรนะเขาจะบอกมีลอยกับจมจมกับลอยอะไรด้วยอย่างนี้นะคะก็เลยอยากลองดู นั่นนะคะสักระยะหนึ่งขอบคุณค่ะ
ค่ะ น้อมกราบขอบพระคุณค่ะ เอาเฮ้อะป้าเอสนะคะ ลองทำดู ถ้าไม่ทำก็ไม่ว่านะ ทำไปสักพักหนึ่งแล้วพอก็ได้
ค่ะ
อาจจะเป็นป้าอาจอาจจะถูกฝึกมามากด้านการดื่มน้ำน้อย นะหรือบวกกับร่างกายที่มันลงตัวกับแบบนี้
ค่ะ
นะเหมือนหลวงปู่ไงฝึกเกิดเป็นลิงมาหลายหลายชาติไง ป้าแอดอาจจะเกิดเป็น สัตว์อะไรที่มันดื่มน้ำน้อยอ่ะแล้วมันถูกฝึกมาจน มันเชี่ยวชาญด้านนี้ ก็เป็นได้นะ
ค่ะ
หรืออาจจะร่างกายมันเย็นลงมันเซฟน้ำเป็นผู้ที่ประหยัดน้ำ ในการนำเข้าสู่ร่างกาย มันก็อาจจะเป็นได้แล้วก็เกิดก็เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละเรียนจากป้าแอดนี่แหละไม่จำเป็นต้องเป็นเหมือนคนอื่น คนอื่นเขาดื่มเยอะไม่จำเป็นหรอกนะคะเราอาจจะเป็นเคสพิเศษก็ได้ เออ เห็นไหมเห็นไหมกิฟก็เรียนกับป้าแอดนะเนี่ย <laughs> ถ้ามันไม่ถูกกันแบบนี้มันป่วยตั้งนานแล้วอันนี้เป็นอย่างนี้จนอายุหกสิบกว่าปีน่ะ แต่เอาอายุมาวัดแล้วแสดงว่ามันลงตัวกับร่างกายป้าแอดมันถึงอยู่ได้จนถึงขนาดนี้ แล้วไม่ป่วยทักเท่าไหร่ด้วย นะดังนั้นเป็นผู้ฝึกมาด้านนี้ <laughs> แต่อยากลองฝึกดื่มเหมือนชาวบ้านเขา ก็ฝึกสัก
เดี๋ยว
กี่วันอ่ะเอาสักกี่วัน
นะ เอาสักประมาณ สักเดือนหนึ่งคุณลุ
โอ้โหเออเอาเอาเอา
สี่อาทิตย์
เออเอา
แป๊บเดียวนะคุณลุเดี๋ยวนี้วันหนึงแป๊บเดียวแป๊บเดียวหมดอ่ะ
เออเอาเอาเอา
สักเดือนหนึ่ง
เอาลองดูลองดูนะคะก็ไม่ว่านะคะ เรียนรู้เอานะคะไม่ห้ามนะเนี่ย นะเรียนอยากจะเรียนก็ไม่ได้เสียหายก็เรียนไป นะคะ อ่ะจบดีกว่าที่
ขอบคุณคุณลูกค่ะ